สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัปดาห์นี้เรายังเรียนรู้หน่วยเครื่องมือเครื่องใช้อยู่ค่ะ วันนี้เป็นเรื่องที่สองแล้ว เราจะเรียนรู้เรื่องเครื่องมือช่าง วันนี้เด็กๆไปลองเล่นเกมทายปัญหาและความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ของเครื่องมือช่างกันค่ะ
ข้อที่หนึ่งใช้ขุดดินปลูกต้นไม้ตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะจอบ ข้อที่สองใช้ตอกตะปูตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะค้อน ข้อที่สามใช้เลื่อยไม้ตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่เลื่อย ข้อที่สี่ใช้เจาะไม้หรือผนังตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้ององูค่ะรูปที่น้องเห็นนั่นก็คือสว่าน ข้อที่ห้าใช้ทาสีบ้านตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะเป็นลูกกลิ้งมีไว้สำหรับทาสีบ้านนะคะ ข้อที่หกใช้ผ่าฟืนตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะขวาน ข้อที่เจ็ดใช้ขันและไขน็อตตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะ ข้อที่แปดใช้พรวนดินตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะ ข้อที่เก้าใช้สำหรับฆ่าแมลงตรงกับข้อไหนคะเริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะเป็นยาฆ่าแมลง ข้อที่สิบใช้สำหรับตัดหญ้าตรงกับข้อไหนคะเริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะเครื่องตัดหญ้า
Hand tools เครื่องมือช่าง Ready go Hammer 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 ค้อน Screwdriver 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 ไขควง Wrench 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 ประแจ Pliers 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 คีม Tape measure tape measure tape measure ตลับเมตร Screws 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 ตะปูควง Nails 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 ตะปู Axe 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 ขวาน Shovel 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 พลั่ว เสียม Nuts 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 แหวนสกรู
เด็กๆ คะ เปิดใบงานหน้า แปดสิบสอง ค่ะ ก่อนจะทำใบงานเรามาอ่านคำศัพท์กันก่อนค่ะ คำแรกค่ะ M O U T H mouth แปลว่าปาก ต่อมา T H R E E three แปลว่าสามค่ะ คำต่อมาค่ะ T H I N thin แปลว่าผอม S H E L L shell แปลว่าหอยค่ะ เด็กๆดูใบงานค่ะ เด็กๆเติมคำศัพท์ ให้ถูกต้อง และอ่านด้วยนะคะ ส่วน เรื่องกากบาทภาพให้เด็กๆกากบาททับ ภาพสิ่งใดที่ไม่ใช่เครื่องมือทำสวนที่อยู่ในลังไม้ เอาเฉพาะที่ไม่ใช่เครื่องมือทำสวนนะคะ ให้เด็กกากบาทไป และเขียนชื่อและชั้นส่งมาค่ะ ไปงานหน้า แปดสิบสาม ค่ะ ให้เด็กลบ เลขสองหลักตาม ตามแบบนะคะ เด็กๆต้องลบด้วยหลักหน่วยก่อนเสมอและต่อด้วยหลักสิบค่ะ ทำไปทั้งสองข้อเลยนะคะ และเขียนชื่อและชั้นส่งมาค่ะ เด็กๆคะ วันนี้อ่านไทยบทที่ ยี่สิบแปด ต่อจากคราวที่แล้วค่ะ เด็กๆอ่านกันจบหรือยังคะ ถ้ายังไม่จบอ่านต่อค่ะ คนไหนอ่านจบแล้วยินดีด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ
Wash your hands, do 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 do. Wash your hands, do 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 do. Wash your hands, do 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 do. Wash your hands. Grab some soap, do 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 do. Grab some soap, do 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 do. Grab some soap, do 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 do. Grab some soap. Rub your hands, do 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 do. Rub your hands, do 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 do. Rub your hands, do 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 do. Rub your hands. Rinse your hands, do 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 do. Rinse your hands, do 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 do. Rinse your hands, do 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 do. Rinse your hands. Dry your hands, do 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 do. Dry your hands, do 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 do. Dry your hands, do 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 do. Dry your hands.
What else can we do?
Cover your sneeze, do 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 do. Cover your sneeze, do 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 do. Cover your sneeze, do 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 do. Cover your sneeze.